ข้ารู้ว่าหนิงหนิงชอบความคึกคัก หลังจากที่ดื่มเหล้าแก้วนี้แล้ว เราก็จะแต่งงานกันอย่างสมบูรณ์ เราจะเดินทางทั่วใต้หล้านี้ ชมภูเขาและแม่น้ำไปด้วยกันนะ
ทำไมจู่ๆท่านเจ้าเมืองถึงได้สง่าขนาดนี้ล่ะ ไม่รีบกลับสวรรค์อย่างนั้นเหรอ
เพราะการที่ได้อยู่กับหนิงหนิงนั้นน่าสนใจมาก น่าสนใจกว่า เป็นเจ้าเมืองเมืองผีและแก้แค้นสวรรค์อีก หนิงหนิงอยู่กับข้าเถอะนะ ข้าจริงใจจริง ๆ นะ
ได้สิ ถ้าเช่นนั้นก็ให้หนิงหนิงอยู่กับท่านเจ้าเมืองตลอดไปเถอะนะ
เหล้านี้นะ เจ้าดื่มไม่ได้
เจ้าหมายความว่ายังไง ที่ได้แต่งงานกับข้า เจ้าเสียใจแล้วอย่างนั้นเหรอ
หนิงหนิง ความจริงแล้วข้าลืมบอกเจ้าไปว่า ท่านเทพลงโทษไม่ให้ข้าไปเกิดใหม่ ดังนั้นข้าจะไม่ตายง่ายๆหรอก พิษของเจ้าอาจจะฆ่าข้าไม่ได้ ก็คงจะทำให้นอนหลับไปสักพัก ข้าไม่ยอมปล่อยให้เจ้าตายไปคนเดียวหรอกนะ ข้าทนไม่ได้
เจ้ารู้ได้ยังไงว่าข้าจะตายไปกับเจ้า
หนิงหนิง เจ้าไม่เข้าใจข้า แต่ว่าข้าเข้าใจเจ้า วันนี้เจ้าใส่ใจข้ามากเกินไป และข้าเห็นบาดแผลบนฟันที่หักของเจ้าด้วย หนิงหนิง แม้แต่พิษของเจ้าข้าก็ยังดื่มไปแล้ว เจ้ายอมอยู่กับข้าแล้วหรือยังล่ะ ข้าชอบเจ้าจริง ๆ เป็นผู้หญิงของข้าเถอะนะ ข้าเยี่ยลีจะต้องหาสิ่งที่ดีที่สุดในใต้หล้านี้มาให้เจ้าอย่างแน่นอน
หรือว่าเขาจะจริงจังเหรอ
เจ้ารู้หรือไม่ว่าข้าซ่อนเกล็ดงูของเจ้าไว้อันหนึ่ง เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักมาตลอด
ระฆังแห่งมนต์เสน่ห์ เย่หลี เจ้าคิดจะทำอะไร
เดิมทีข้าอยากจะทำให้การแต่งงานของเราสมบูรณ์แบบ โดยได้รับความยินยอมจากเจ้า หนิงหนิง แม้ว่าเดิมทีข้าจะเข้าหาเจ้าเพราะว่าพลังวิญญาณของดอกบัวแดงแห่งไฟ แต่ว่าหลังจากนั้น
ท่านเจ้าเมือง เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้ว มีกองทัพจากสวรรค์
ใครกันเทพชั้นต่ำคนไหนที่กล้ามาทำลายเรื่องดีๆของข้า
ท่านเจ้าเมือง แม่ทัพแปดทหารสวรรค์ เทพมังกรชื่อเหวินกำลังออกคำสั่ง และเขาบอกว่าเข้ามาที่นี่ เพื่อมาจับตัวท่านเถิงเฉอ พวกเรารีบไปกันเถอะเจ้าค่ะ
คิดจะหนีอย่างนั้นหรือเทพมังกรชื่อเหวินอย่างนั้นหรือ
หลินย่าง เจ้ากลับมาแล้วเหรอ
หนิงหนิงห้ามไปนะ ให้ตายฮะเหล้าพิษนั้นหนิงหนิงเจ้าอย่าไป
หลินย่าง ใช่เจ้าจริงๆด้วย เจ้ากลับมา เพื่อที่จะแต่งงานกับข้าใช่ไหม
นี่เจ้า
หลินย่าง เจ้ายังมีชีวิตอยู่ ข้ารู้หรอกนะ หลินย่างของข้าน่ะฉลาดมาตั้งแต่เด็กแล้ว จะตายง่ายๆได้ยังไงกันเล่า หลินย่าง ข้าคิดถึงเจ้ามาก คิดถึงเจ้ามากเลยนะ
เถิงเฉอ เจ้าตื่นแล้วอย่างนั้นหรือถ้าหากว่าเจ้าตื่นแล้วแล้วก็ เจ้าลืมตาดูก่อนเถอะนะ ว่าข้าไม่ใช่เวิงหลิงยางอะไรนั่น ข้าคือเทพมังกรชื่อเหวิน เทพหลินยาง และข้าไม่ใช่คนที่จะทำให้คุณเคืองได้
เจ้าไม่ใช่หลินยาง เจ้าคือเทพมังกรชื่อเหวินเหรอ ดังนั้นเทพมังกรชื่อเหวินไม่ได้ตายตอนที่เขาถูกฟ้าผ่า แต่ว่าเขาทะยานไปอย่างกระทันหันเหรอ แบบนี้เส้นทางเต๋าของเวิงหลิงยางได้บรรลุข้อกำหนดสำหรับการขึ้นสู่สวรรค์นานแล้ว แต่เพียงเพื่อฉันก็เลยช้าอย่างนั้นเหรอ
ฮะ รู้จักกลัวแล้วอย่างนั้นเหรอ ข้ารู้ว่าเจ้าทำหลายอย่างหลังจากที่ทำให้ข้าตกจากสวรรค์ลำบากจริงๆเลยนะ ได้ยินมาว่าตอนที่ข้ายังเด็ก เจ้าเลี้ยงข้าอยู่ที่โลกมนุษย์ตั้งหลายปี เพื่อเป็นการขอบคุณข้าจะให้เจ้าอยู่ในจวนของข้าและให้ข้าได้ตอบแทนเจ้าเป็นอย่างดีเลย
ตอบแทนอย่างนั้นเหรอ แทบบนสวรรค์เนี่ยช่างศักดิ์สิทธิ์เหลือเกินนะ แม้แต่การแก้แค้นก็ยังพูดให้ฟังดูดีมาก ไม่จำเป็นหรอกนะ ปีศาจผู้ต่ำต้อยเช่นข้าจะรับการตอบแทนได้เช่นไรเล่า
จอมมารเถิงเฉอจะเป็นปีศาจผู้ต่ำต้อยได้อย่างไรกันเล่า ดูเหมือนว่าหลังจากที่ข้าลงสู่โลกมนุษย์ข้าก็ยังเรียกเจ้าว่าอาจารย์นะ
นั่นนะ นั่นก็เป็นเพราะว่าเจ้าเองที่ยืนกรานจะให้ข้าเป็นอาจารย์ของเจ้าไม่ใช่หรือ ข้าไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากพาเจ้าไปด้วย
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นบอกข้าได้หรือไม่ ว่าอาจารย์หนิงหนิงสอนอะไรข้าไปบ้าง
ข้าสอนเจ้า กินดื่มค้าประเวณีเล่นการพนัน หลอกลวงผู้หญิงให้ติดกับดัก เรื่องนี้พูดได้ด้วยเหรอ อะไรนะ จะให้ข้าทำความสะอาดทั้งหมดนี้แค่คนเดียวเหรอ
ถูกต้อง นี่เป็นคำสั่งของท่านเทพมังกร เจ้าคงไม่คิดว่าจะมาอยู่กินที่นี่เฉยๆหรอกนะ
ข้าคือจอมมารเถิงเฉอนะ จะให้ข้าอยู่ที่นี่เพื่อรอความตายเหรอ แน่จริงก็ปล่อยข้าไปสิ
นี่คือสวรรค์ชั้นเก้านะ และเจ้าก็เป็นเถิงเฉอ ก็เป็นเพียงนักโทษเท่านั้น ยังไม่คิดที่จะมีวินัยอีก ไม่ดูเลยนะว่าเทพมังกรของพวกเราเห็นด้วยหรือยังนะ ไม่อยากทำงานอย่างนั้นหรือ เช่นนั้นมาคุยกันต่อเรื่องเมื่อคืนนี้ดีไหม ข้าได้ยินมาว่าร่างของงูนั้นเต็มไปด้วยสมบัติ และยาอายุวัฒนะงูก็เป็นยาที่มีค่าที่สุด
ไม่ไม่ไม่ ข้าไม่มีสิ่งนั้น ท่านเทพมังกร อย่าหลงกลกับข่าวลืออันเป็นเท็จเหล่านั้นเลยนะ ปีศาจชั้นต่ำอย่างข้าก็เป็นเพียงแค่งูป่าเท่านั้น ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย ที่จริงแล้วในตอนแรกข้าไม่ได้ต้องการขัดขวางท่านให้กลับคืนสู่ตำแหน่งหรอกนะ แต่เป็นท่านเองที่ยืนกรานที่จะติดตามข้าไป ข้าทนไม่ได้ที่จะเห็นเทพมังกรตัวน้อย เดินเร่ร่อนและถูกรังแก ถึงได้รับเลี้ยงไว้นะ ในเมื่อท่านก็กลับมาแล้ว พวกเราก็ถือว่า ยุติธรรมกันทั้งคู่แล้วนะ ปล่อยข้าไปเถอะ
เถิงเฉอ ข้าและเจ้าอยู่บนโลกมนุษย์ มีแค่แบ่งปันความทุกข์สุขเหล่านี้อย่างนั้นเหรอ มีอะไรที่พลาดไปอีกหรือเปล่า
ไม่มีหรอกนะ และข้าก็ยุ่งมากด้วย หลังจากที่ข้าเลี้ยงดูท่านมาหลายปี ข้าก็พบว่าข้าดูแลเด็กไม่เก่งเอาซะเลย จึงได้ให้เจ้าไปที่สำนักเซียนเพื่อฝึกตน หลังจากนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ความสัมพันธ์ของฉันและเขาไม่ใช่เครื่องมือขอร้องราคาถูก เพื่อความอยู่รอด การปลุกเร้าความรักเก่าๆของเทพแห่งสวรรค์เป็นสิ่งที่ไม่เข้าท่าที่สุดแล้ว
ไม่มีอะไรอย่างนั้นหรือ ทำไมเจ้าถึงได้รีบตัดความสัมพันธ์กับข้าเร็วนักล่ะ ฮะ ไม่คิดเลยนะว่าเจ้าจะมีเกียรติมาก เดิมทีคิดว่าเถิงเฉอกลัวตายมากขนาดนี้ นางจะต้องอ้างเรื่องความสัมพันธ์เก่าๆแน่ และจะต้องเติมเชื้อไฟทำให้ข้าเสื่อมเสียชื่อเสียงแน่นอน ก่อนหน้านี้ข้าทำให้เจ้ากลัว ข้าไม่มียาอายุวัฒนะอยู่รอบๆตัวข้า ส่วนยาตาลของเจ้านั่นนะ ข้าไม่ได้ต้องการขนาดนั้น เจ้าสบายใจได้เลย ไม่ต้องกังวลขนาดนั้นก็ได้
เจ้าเป็นถึงเทพมังกรผู้สง่างามทำให้ปีศาจชั้นต่ำอย่างข้าหวาดกลัวอย่างนั้นหรือ
นี่จอมมารเถิงเฉอถ่อมตัวมากเกินไปแล้วนะ ข้าเป็นเทพมาหลายร้อยปีแล้ว และเจ้าเป็นคนเดียวที่กล้าบุกขึ้นมารบกับข้าบนสวรรค์ และข้าก็มีชีวิตอยู่มาเกือบพันปีแล้ว และเจ้าก็เป็นคนเดียวที่กล้ายอมรับข้าเป็นลูกศิษย์ เจ้าอาจารย์หนิงหนิงจะเป็นปีศาจชั้นต่ำได้อย่างไรกันเล่า
วิธีเรียกแบบนี้เขาลืมมันไปหมดแล้ว หรือว่าเขายังคงมีความทรงจำในอดีตที่คลุมเครืออยู่หรือเปล่านะ เขากลัวว่าฉันจะทำลายชื่อเสียงและอนาคตของเขา ก็เลยแกล้งทำเป็นจำอะไรไม่ได้เหรอ ถ้าหากว่าเขาสูญเสียความทรงจำจริงๆ ฉันก็ยังจะให้อภัยเขาได้ ต่างคนต่างก็เดินกลับไปบนเส้นทางของตัวเอง แต่ถ้าหากว่าเขาเสแสร้ง งั้นก็เป็นฉันชื่อใหม่ที่อยู่บนสวรรค์
ท่านเทพมังกร เทพธิดาชิงเอ๋อจากปลายขั้วหลินขอพบ
เซียนดอกไม้ ซิงเอ๋อ เธอนั่นเอง ศิษย์น้องหญิงที่เกาะติดหลินยางและป้วนเปี้ยนอยู่เสมอ ที่แท้พวกเขาก็มีความเชื่อมโยงในชีวิตก่อนหน้านี้แล้ว ผู้ชายสารเลว
เจ้าไปทำความสะอาดที่ห้องตำราของข้าก่อนเถอะนะ ห้ามไปยุ่งกับตำราของข้าล่ะ
เข้าใจแล้ว ไหนบอกว่าเทพมังกรจับเถิงเฉอมาเพื่อแก้แค้นไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงดูไม่ใช่แบบนั้นเลยนะ
เทพธิดาซิงเอ๋อมาหาข้าด้วยเรื่องอะไรหรือ
ท่านเทพมังกร คือว่าข้าทำเหล้าป่ายควา ก็เลยตั้งใจเอามาให้ท่านลองชิมดู บ้าจริงๆ หนังสือที่ตัวเองไม่อ่าน แต่ให้ข้ามาทำความสะอาดได้นะ
ตำราพวกนี้ให้เจ้าเป็นคนอ่าน ไม่ใช่ข้าที่ต้องอ่าน ให้เจ้าทำความสะอาด มันผิดด้วยหรือ
อะไรนะ ข้าเป็นคนอ่านเหรอ พวกนี้ทั้งหมดนี่เนี่ยนะ เจ้าวางแผนไม่ให้ข้ากลับไปใช่ไหม
เจ้าอ่านเล่มนี้ เทียนจุนเขียนไว้เมื่อโลกถูกสร้างขึ้น เจ้าตั้งใจอ่านให้ดีๆ มันจะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับปีศาจเช่นเจ้า
ข้าไม่ชอบอ่านหนังสือ หนังสือโบราณที่รวบรวมด้วยเหล่าทวยเทพนี้ลึกซึ้งเกินไป และข้าอาจจะไม่สามารถเข้าใจได้
ถ้าไม่เข้าใจก็ถามข้าได้นะ ข้าเป็นครูที่ดีมาก ดีกว่าเจ้าแน่นอน
ก่อนหน้านี้ข้าไม่เคยทรมานเจ้าเลยนะ นี่เจ้าอ่านมาทั้งบ่ายแล้วนะ เจ้ากำลังอ่านอะไรอยู่กันแน่
เหมือนเทียบยาของงูยังไงล่ะ ข้าเตรียมเหล้าสำหรับแช่ แก่นพลังวิญญาณงูเอาไว้ด้วยแล้ว และข้าก็พร้อมที่จะใช้ยาทุกเมื่อ
นี่คือเหล้าป่ายฮวา ถ้าตอนนั้นฉันไม่ได้ขอให้หลินยางทำเหล้านี้ก่อนแต่งงานกับฉัน บางทีสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นอาจจะไม่ใช่แบบนี้ก็ได้
นี่เป็นเหล้าของข้านะ เจ้าจะใช้ตาสีเขียวโลภมันทำไม ข้าไม่รู้ว่าทำไมนะ ตั้งแต่ที่ข้าเห็นเหล้านี้ ข้าก็เต็มไปด้วยความรู้สึก ราวกับว่ามีบางเรื่องที่ยังทำไม่เสร็จและน่าเสียดาย เถิงเฉอ เจ้ารู้หรือไม่ว่าทำไม